สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ แห่เทียนเด้อจ้าเด้อ แห่เทียนไปวัดเด้อจ้า หลังจากยายทำบุญมาแต่เช้าแล้ว ยายก็สิพามาเบิ่งแห่เทียนเด้อจ้า แห่ต้นดอกเงินเด้อจ้าเด้อ ต้นดอกเงิน ยายไปนำบ่ได้ดอกยาย อ้าว ถวายเทียนเข้าพรรษา
มีบ่ไหมฮะ มีบ่
น้องเอ้ย หลังจากยายถ่ายรถแห่กลับไป อันนี้เทียน แห่เทียนไปทำบุญมา ยายก็ฝนตก ยายก็บ่ได้ไปเนาะจ้าเนาะ เพิ่นแห่ฮอดวัดอะไรปานนี้ <laughs> ฝนตกเห็นบ่จ้า ฝนตกแฮง ฝนกำลังแสแหล่มาเด้อจ้าเด้อนี่ ฝนแหล่มายายก็เลยหลบคืน ยายก็มากันยาย พี่น้อง ยายมาฮอดเฮือนพอดีเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแฮงเลย นี่ ยายไปบ่ได้ ฝนตก ยายอันนี้นำเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็เลยมาเฮือน เพิ่นกำลังแห่ไปวัด แห่เทียนไปวัด ยายก็เลย โอ้ย ฝนตกแฮง ยายอยากทำมือ ยายหลบมา มาฮอดเฮือนพอดี ฝนตกพี่น้องเว้ย ฝนตกแฮง ฝนตกแฮง เอ้ย ฝนดีอีหลีจ้ะ ตกซุมื้อซุมื้อเลย สองสามมื้อมานี้ตกซุมื้อเลยพี่น้อง ยายก็สิพารีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ คุ้มที่เลย ลมแฮง ลมแฮง ยายเลยเข้ามาทางใน เห็นบ่ ลมแฮงพี่น้อง ลมแฮง บัดนี้ยายก็รีวิวให้เบิ่ง ไปถ่ายรถแห่มาแล้ว ยายก็รถแห่ไปถวายเทียนเนาะจ้ะเนาะ ยายก็มาถ่ายรีวิว ยายย่างมาถ่ายรีวิวฝนตก ยายบ่ได้ไปเด้ ฝนมันตกแฮง ยายก็เลยมารีวิวให้เบิ่ง ฝนตกแฮงตั้ง 2 ชั่วโมงพุ้นเด้อจ้าเด้อ คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า แล้วคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอ้ ป๊าด พี่น้อง ตาทองปลูก เห็นบ่ ยายจบคลิปแล้ว ยายอยากให้เบิ่งเห็นผักอีตู่ไทยคือผักอีตู่ดี พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ ตาทองปลูก เห็นบ่ นี่ ตัวนี้ผักอีตู่ไทย คือผักอันนี้เด้อจ้า ใบตะเภา โอ้ นี่ผักอีตู่ดี ผักอีตู่ดีพี่น้อง ผักอีตู่ดีหรือนางรัก ป๊าด นี่ เห็นบ่ นี่ หอมเปรย์ก็มี มาเอาในยายเด้อ นี่หอมเปรย์ก็มีนี่ โอ้ ตาทอง ปลูกข้างเฮือนด้วยนี่ <laughs> ให้ผักขะแยง เออ ให้ผักขะแยง ให้ เออ ฮะ นี่นะ เออ ตาทองเราปลูกผักขะแยงนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่งามๆ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย เออ มาเอาเด้อพี่น้อง มาเอาเด้อ โอ้ย นี่ต้นนี้กินกับข้าวปุ้นนี่แซ่บแซ่บ ใบนางรัก ปุ้นเห็นบ่ โอ้ย สุดเฮือนเลยเด้อจ้าเด้อนี่ อย่าปลูกข้างเฮือน <laughs> นี่ ฝนตกเช้า ยายเลยพามาเบิ่งตัวนี้ นี่ เออ งาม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  งามพี่น้องงาม มา มาแฟนคลับมาเอา สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า โอ้ย ยายให้เบิ่งบักฮุ่งนำอีกเด้อจ้าเด้อนี่ นี่กำลังไป โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ เอ้ย น้ำก็สิขึ้นมาฮอดพี้แล้ว สิตายบ่น้อนี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ น้ำขึ้นมาฮอดนี่แล้วๆๆ ย่านตายอยู่ เออ มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อุ้ย ดกดกพี่น้อง